ทางช่องยินดีรับค่าการช่วยเหลือเรื่องค่าดำเนินการผ่านพร้อมเพย์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก หนึ่ง หก สอง สาม หก หก ขอขอบคุณในน้ำใจของทุกท่านมาณที่นี้
สันติเกนิทานตอนที่ ห้าสิบเจ็ด ใครถูกใจ ก็ช่วยติดตามกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องได้อยู่ไปนานๆด้วยนะครับ
ลำดับนั้นพระนางมหาประชาบดีโคตมีเถรีผู้มีวัดอันงามได้ประกาศในหมู่ภิกษุสงฆ์แล้วได้ไหว้พระอานนท์และพระนันทะ แล้วตรัสว่า แม่เบื่อหน่ายในร่างกายซึ่งเสมอด้วยที่อาศัยของเหล่าอสรพิษเป็นที่พักแห่งโรคเป็นเรือนร่างแห่งทุกข์เป็นที่โคจรของความชราและมรณะเกลื่อนกล่นไปด้วยมลทินโทษต่างๆด้วยเหตุนี้แม่จึงปรารถนาที่จะนิพพาน จากนั้นพระโคตมีเถรีได้ตรัสกับพระอานนท์ผู้เป็นพหูสูตรผู้เอาใจใส่ในการอุปัฏฐากพระพุทธเจ้าซึ่งพร่ำรำพันอยู่ว่า พ่อนั้นไม่ควรที่จะโศกเศร้าถึงการจากไปของแม่กาลนิพพานของแม่นั้นใกล้เข้ามาแล้ว ขอพ่อจงรักษาพระพุทธศาสนาไว้แม่เห็นพ่อครานี้จะเป็นครั้งสุดท้ายบุคคลไปในทิศใดแล้วไม่ปรากฏแม่ก็จะขอไปยังทิศนั้นการที่ได้มีโอกาสเข้ามาในสำนักของพระพุทธเจ้าผู้ประเสริฐสุดเป็นการมาดีแล้วหนอวิชาสามหรือความรู้แจ้งอันมีหนึ่งปุพเนวาสานุสติสติญาณญาณเป็นเหตุระลึกขันธ์ที่อาศัยอยู่ในก่อนได้ ระลึกชาติได้สองจุตูปาตญาณญาณกำหนดรู้จุติและอุบัติแห่งสัตว์ทั้งหลายอันเป็นไปตามกรรมเห็นการเวียน ว่ายตายเกิดของสัตว์ทั้งหลายเรียกอีกอย่างว่าทิพจักขุญาณสามอาสวัคยานญาณอย่างรู้ในธรรมเป็นที่สิ้นไปแห่งอาสวะทั้งหลายความรู้ที่ทำให้สิ้นอาสวะความตรัสสู้ แม่ก็ได้บรรลุแล้วโดยลำดับคุณวิเศษเหล่านี้คือปฏิสัมภิทาสี่ หรือความแตกฉานความรู้แตกฉานอันประกอบไปด้วยหนึ่ง อัตถปฏิสัมภิทาปัญญาแตกฉานในอัต ธรรมปฏิสัมภิทาปัญญาแตกฉานในธรรม นิรุตติปฏิสัมภิทาปัญญาแตกฉานในนิรุตติคือภาษา ปฏิภาณปฏิสัมภิทาปัญญาแตกฉานในปฏิภาณ นอกจากนี้ยังมีวิโมกข์แปดหรือความหลุดพ้น ภาวะที่จิตปลอดพ้นจากสิ่งรบกวนและน้อมดิ่งเข้าไปในอารมณ์นั้นๆอย่างปล่อยตัวเต็มที่ อันประกอบไปด้วยหนึ่งผู้มีรูปมองเห็นรูปทั้งหลายสองผู้มีอรูปสัญญาภายในมองเห็นรูปทั้งหลายภายนอกสามผู้น้อมใจดิ่งไปว่างามสี่เพราะล่วงเสียซึ่งรูปสัญญาโดยประการทั้งปวงเพราะปฏิคัญญาดับไปเพราะไม่ใส่ใจนานัตสัญญาจึงเข้าถึงอากาสานัญจายตนะโดยมนสิการว่าอากาศหาที่สุดมิได้ห้าเพราะล่วงเสียซึ่งอากาสานัญจายตนะโดยประการทั้งปวงจึง เข้าถึงวิญญาณัญจายตนะโดยมนสิการว่าวิญญาณหาที่สุดมิได้หกเพราะล่วงเสีย ซึ่งวิญญาณัญจายตนะโดยประการทั้งปวงจึงเข้าถึงอากินจัญญายตนะโดยมนสิการว่าไม่มีอะไรเลยเจ็ดเพราะล่วงเสียซึ่งอากินจัญญายตนะโดยประการทั้งปวงจึงเข้าถึงเนวสัญญานาสัญญายตนะอยู่แปด เพราะล่วงเสียซึ่งเนวสัญญานาสัญญายตนายะโดยประการทั้งปวงจึงเข้าถึงสัญญาเวทยิโตนิโรธอยู่และอภิญญาหกหรือความรู้ยิ่งอันมีหนึ่งอิทธิวิธาหรืออิทธิวิธิความรู้ที่ทำให้แสดงฤทธิ์ต่างๆได้สองทิพโสตญาณที่ทำให้มีหูทิพย์สาม เจโตปริยานญาณที่ให้กำหนดใจคนอื่นได้สี่ปุเพเนวสานุสติสติญาณที่ทำให้ระลึกถึง ชาติได้ห้าทิพจักขุญาณที่ทำให้มีตาทิพย์หกอาสวัคยานญาณที่ทำให้อาสวะสิ้นไป ทั้งหมดนี้แม่ก็ได้ทำให้แจ้งแล้วคำสอนของพระพุทธเจ้า แม่ได้ทำสำเร็จแล้ว จากนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่าโคตะมีคนพาลเหล่าใดสงสัยในการตรัสรู้ธรรมของสัตว์ทั้งหลายเธอจงแสดงอิทธิฤทธิ์เพื่อให้เหล่าคนพาลเหล่านั้นละทิฏฐิเสียครานั้นพระนางมหาประชาบดีโคตมีเถรีถวายบังคมพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วเหาะขึ้นไปสู่เวหาสหรือท้องฟ้าแล้วแสดงฤทธิ์เป็นอันมากตามพระพุทธานุญาตมีการเนรมิตเป็นพระเจ้าจักรพรรดิพร้อมด้วยข้าราชบริพารเนรมิตเป็นครุฑคชสารราชสีห์บรรลือเสียงกึกก้องอยู่และองค์เดียวเนรมิตเป็นภิกษุณีนับไม่ถ้วนครั้นเมื่อแสดงฤทธิ์ต่างๆเสร็จสิ้นแล้ว พระเถรีลงจากพื้นนภากาศถวายบังคมพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้วประทับนั่งในที่อันสมควร ส่วนข้างด้านหนึ่งจึงกราบทูลว่าข้าแต่พระมหามุนีผู้นำของโลกหม่อมฉันมีอายุยืนยาวมาถึงเพียงนี้ถือได้ว่าเป็นเวลาอันพอสมควรแล้ว จากนั้นพระนางมหาประชาบดีโคตมีเถรีพร้อมด้วยภิกษุณีทั้งหมดได้พากันหมอบลงแทบพระยุคลบาทของพระบรมศาสดาแล้วกราบทูลว่านี่ถือเป็นการถวายบังคมครั้งสุดท้ายของหม่อมฉันหม่อมฉันจะไม่ได้เห็นพระพักตร์ของพระองค์อีกต่อไปแล้ววันนี้หม่อมฉันขอทูลลาเพื่อนิพพานต่อแต่นั้นพระเถรีก็ได้ละจาก อุบาสิกาเหล่านั้นเพื่อเข้าฌานตามลำดับโดยอนุโลมปฏิโลมหรือตั้งแต่ต้นจนถึงปลายและตั้งแต่ปลายจนถึงต้นเดินหน้าถอยหลังทบทวนกลับไปกลับมา จากนั้นพระนางได้ออกจากฌานแล้วนิพพานเหมือนกันกับเปลวประทีปที่ปราศจากเชื้อที่มอดดับไปฉันนั้น